ข่าวดี อเมริกาและแคนาดา ขอวีซ่าท่องเที่ยว TR Visa เข้าไทยได้แล้ว ซึ่ง TR Visa เนี่ยคือวีซ่าท่องเที่ยวที่จะอยู่ได้ 60 วัน แล้วก็สามารถต่ออายุได้อีก 1 ครั้ง ก็คือต่อได้อีก 30 วัน รวมทั้งหมดแล้วก็คือจะอยู่ได้ 90 วันเลย ซึ่งหลักฐานการขอวีซ่าก็ไม่ยากเลย แต่ว่าการขอวีซ่าในช่วงวันที่ออฟพูดข่าวนี้ยังติดอยู่นิดนึงก็คือเรื่องของบัญชีเงินฝาก ที่จะต้องมีไม่ต่ำกว่า 500,000 บาท ติดกัน 6 เดือนคือ 500,000 ตั้งแต่เดือนที่ 1 เลย คิดว่าอีกสักพักหนึ่งแหละ เขาคงจะเริ่มผ่อนคลายกฎนี้ เพราะว่าไม่งั้นแล้วต่อให้เปิดให้ขอวีซ่าทั้งโลกเนี่ย คงจะมีคนมาได้ไม่ถึง 10% เพราะว่าใครจะมีเงินฝาก 500,000 ได้ต่อเนื่อง 6 เดือนล่ะ คนเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้เก็บเงินเอาไว้แช่ไว้เฉยๆแล้วนะ ลิงก์ทั้งหมดนี้เราจะลงไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับ อันนี้เป็นสถานทูตไทยที่กรุงวอชิงตันดีซีอเมริกา แล้วก็ของแคนาดาเนี่ยสถานทูตไทยณกรุงออตตาวาที่แคนาดา เดี๋ยวจะเริ่มของอเมริกาก่อน คือมาดูว่าเอกสารตรงนี้ต่างกันยังไงบ้าง อันไหนจะลำเอียงให้2ประเทศนี้อันไหนเอกสารมากกว่ากันหรือเปล่า มันก็มีนะบางประเทศเอกสารมากกว่าอีกประเทศหนึ่ง อันเนี้ยตรงเนี้ยเขาบอกเลย Visa and Certificate of Entry Procedure for Non-Thai Nationals Tourism Purpose เนี่ยตรงเนี้ย Tourism Purpose สำหรับการท่องเที่ยวนะ คืออย่างนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าการขอวีซ่ามาเข้าประเทศไทยในช่วงโควิดเนี่ยต้องทำ2ขั้นตอน ไม่ใช่แค่ขอวีซ่าอย่างเดียวนะ เฉพาะช่วงโควิดนะ คือช่วงเวลาปกติเนี่ยทั้ง2ประเทศเนี่ยเขาเคยเข้าไทยได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าด้วยซ้ำก็จะอยู่ได้30 วัน แต่เฉพาะช่วงโควิดเนี่ยเขาจะต้องขอวีซ่า แล้วก็ได้วีซ่าแล้วเขาจะต้องมาขอไอ้นี่อีก Certificate of Entry หรือว่า COE เนี่ย ฉะนั้นก็ขอวีซ่าก่อน แล้วก็ค่อยขอ COE ทีนี้step การขอวีซ่าเนี่ยของอเมริกาเราก็เลื่อนลงมาดูนิดนึงก็คือรายการเอกสารมีอะไรบ้าง คือเขาบอกว่าควรจะขออย่างน้อย 15 วันทำการนะล่วงหน้าก่อนเดินทาง แต่วงเล็บเอาว่า 1 เดือนแหละ เพราะว่าต้องเผื่อเวลามาขอ COE อีกอ่ะอย่างแรกก็คือพาสปอร์ตนะ อย่างที่ 2 ก็คือรูปภาพขนาดพาสปอร์ตไซส์2x 2 นิ้ว แล้วก็แบบฟอร์มขอวีซ่าซึ่งก็ให้ดาวน์โหลดที่หน้าเว็บนี้อยู่แล้ว แล้วก็มี declaration form ก็ให้ดาวน์โหลดที่หน้าเว็บนี้อยู่แล้ว แล้วก็มี medical insurance ประกันอ๋อประกันโควิด ซึ่งซื้อได้จากลิงก์นี้นะ เดี๋ยวลงเอาไว้ใต้วิดีโอ covid19.tgia.org ดูที่ใต้วิดีโอนะครับ แล้วก็นอกจากประกันแล้วก็มีใบจองโรงแรม Alternative State Quarantine ดูได้จากเว็บไซต์ของศบคนะ ตรงนี้นะ เว็บไซต์ของศบคก็เลื่อนมาตรงรูปภาพเนี่ย โรงแรมที่ผ่านการตรวจประเมิน Alternative State Quarantine หรืออีกอันนึงก็ได้เนี่ย Alternative Local Quarantine ณวันที่พูดเนี่ยได้เฉพาะชลบุรีนะ ก็คือไปกักตัวที่ชลบุรีก็ได้ เสร็จแล้วก็ มีค่าวีซ่า 40 US ดอลลาร์เสร็จแล้วก็เนี่ยตัวปัญหาเลยเนี่ย Bank Statement 6 เดือนที่ยอดเงินต้องไม่น้อยกว่า 17,000 US ดอลลาร์หรือ 500,000 บาท คืออย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้า 17,000 นี่ขาดทุนนะเนี่ยมันเกือบ 550,000 เลยอ่ะ <laughs> ก็คือต้อง 500,000 ตั้งแต่เดือนที่ 1 เลยนะ ต่อกัน 6 เดือนเลยอ่ะ ห้ามน้อยกว่า 500,000 อ่ะแล้วก็พอได้วีซ่าแล้วเนี่ย เราจะต้องมาเนี่ยลงทะเบียนขอรับ COE นะที่เว็บไซต์นี้ coethailand.mfa.go.th เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ ระบบลงทะเบียนของกระทรวงต่างประเทศ ทีนี้พอเรามี COE แล้วเนี่ยวันขึ้นเครื่องก็คือมีใบตรวจโควิด มีใบตรวจ Fit to Fly 72 ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่องบิน แล้วก็ประกันที่ซื้อมาแล้ว ที่ครอบคลุมโควิด -19 นะ วงเงิน 100,000 US ดอลลาร์ ซึ่งต้องซื้อตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว ต่อมาของแคนาดานะ แคนาดานี่เป็นไฟล์ให้ดาวน์โหลดก็คือเลื่อนลงมาตรงเนี้ยคำว่าเนี่ยตัว I แล้วก็ Tourist Visa วงเล็บ TR เนี่ย เราจิ้มไปปุ๊บก็คือจะเป็นเนี่ยเป็นเอกสารให้ดาวน์โหลด ตอนนี้คือรายการเอกสารของแคนาดามีอะไรบ้าง มีใบสมัคร แล้วก็มีรูปภาพ2คูณ2นิ้ว มีค่าวีซ่า 50 US ดอลลาร์ โอ้ แพงกว่าอเมริกาแฮะ อันนั้น 40 นะ หรืออันนี้คือ Canadian ดอลลาร์ คงเป็น US นั่นแหละ แล้วก็เนี่ย Bank Statement 500,000 บาทเหมือนกัน ต่อเนื่องกัน 6 เดือน 500,000 ตั้งแต่เดือนที่ 1 ถ้าเป็นเงินแคนาดาก็คือ 23,000 CAD และด้วยเหรอ และหลักฐานเกี่ยวกับรายได้ ตามที่โชว์ใน Bank Statement หมายความว่าไงต้องส่งหลักฐานการทำงานด้วยเหรอ เนี่ย proof of income แล้วก็ตั๋วเครื่องบินด้วย เมื่อกี้ไม่มีนะของอเมริกา แล้วถ้าเกิดคุณไม่ใช่ Canadian citizen ก็จะต้องมี permanent resident ก็สำเนาของ permanent resident อ้าว มีอยู่แค่นี้เอง <laughs> เอกสารน้อยกว่าอเมริกานะ ของอเมริกาต้องส่งใบจองโรงแรมต้องส่งประกันด้วย ของแคนาดาไม่มี ไม่ต้องส่งพวกนั้นก่อน แต่ยังไงต้องไปซื้อทีหลังอยู่ดีแหละ แล้วก็ที่เหมือนกันก็คือพอได้วีซ่ามาแล้วก็ต้องมาขอ COE ใช่ไหมจะจองโรงแรมเว็บไหน ซื้อประกันเว็บไหน หรือว่าลงทะเบียนขอ COE เว็บไหนเอาบอกไว้ตอนอเมริกาแล้วนะ หรือว่าดูที่ลิงก์ใต้วิดีโอก็ได้ พอเราได้วีซ่าแล้วก็คือที่ต้องมาขอ COE ก็คือต้องมีวีซ่าที่เราได้มาแล้วก็ประกันที่วงเงินครอบคลุมโควิดด้วยไม่ต่ำกว่า 100,000 US ดอลลาร์ แล้วก็มีใบจองโรงแรม Alternative State Quarantine ที่กรุงเทพหรือว่าที่ชลบุรีก็ได้ แล้วก็ Declaration Form แล้วก็ตั๋วเครื่องบิน แล้วก็ Bank Statement จะส่งอีกทำไมเนี่ย เมื่อกี้ขอวีซ่าก็ส่งไปแล้ว แล้วก็ก่อนขึ้นเครื่องบินก็จะต้องมี COE ที่ขอมา แล้วก็มี Declaration Form แล้วก็มีใบตรวจ Fit to Fly กับใบตรวจโควิด ไม่ต่ำกว่า 72 ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่องบิน แล้วก็มีประกันส่งซ้ำกันหลายรอบ แล้วก็มีใบจองโรงแรมที่กักตัว Alternative State Quarantine แล้วก็มีแบบฟอร์มต 8 ครับสรุปว่าขอวีซ่าก่อน แล้วก็ขอ COE เสร็จแล้วก็วันขึ้นเครื่องบินก็คือใบตรวจโควิดกับ Fit to Fly 72 ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่อง แล้วก็เอาเอกสารทั้งหมดเนี่ยมาโชว์ให้เจ้าหน้าที่ที่สนามบินดูก่อนขึ้นเครื่องนะครับ ถ้าไม่ครบเขาก็ไม่ให้ขึ้นเครื่องนะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับทีมอเมริกาแล้วก็ทีมแคนาดานะครับที่แฟนๆจะเข้ามาได้แล้ว แต่ติดเรื่องของเงินฝากนั่นแหละ แต่เชื่อว่าอีกไม่นานหรอกเดี๋ยวเขาก็จะผ่อนคลายลงแน่นอน เผลอๆจะแบบว่ากลับไปเป็นเหมือนเดิมด้วยซ้ำแค่หลักหมื่นอะไรเงี้ยนะ อันนี้คือเหมือนว่าตั้งมาทำไมไม่รู้ทำจริงก็ลำบาก ตอนนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ